สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่องพึ่งหลวงพี่แอลจะมาทำคอนเทนต์นี่เลยทุบกระปุกเก็บมาได้ประมาณ2 ปีแต่ว่าที่หยอดจริงๆจังเนี่ยปีนี้ปีที่แล้วนี่แหละ น่าได้ตีสักปีหนึ่งอะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ค่อยได้หยอด ตอนนี้เต็มแล้วนี่ให้ดูเลยว่ามันเต็มยังไงนะจ๊ะนี่มันล้นออกมามันยัดไม่เข้าแล้วจ้ะยัดได้แค่นี้ เดี๋ยวมาดูเลยว่าจะได้เท่าไหร่ลองทายดูซิว่าได้เท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยว มีคนมาให้กำลังใจนะทายซิว่าประมาณเท่าไหร่หยอดมาได้เอาแบบจริงๆเต็มๆอ่ะประมาณปีหนึ่ง
มี เลขอะไรเหรียญอะไรมั้ง
มี
5,000 10,000 10,000
10,000อันนี้เท่าไหร่
อืม
มีเหรียญ5เหรียญ 10แล้วก็แบงค์100แบงค์20
ประมาณสัก 12,000
12,000อันนี้ค่ะ
พี่ให้ไปเอาบัฟไปเลยให้ไปสัก14,000
โอ้ ทุกคนคิดว่าเป็นหมื่นแต่คนหยอดคิดว่ายังไม่ถึงหมื่นเลยนะ อ่ะ คนถ่ายคิดว่าเท่าไหร่คะคนถ่าย
ถ้าตอนไม่แคะออก ถ้าพี่ไม่แคะออกก็น่าจะเกิน
อ้าวยังไงมันยังไง
มือ 13,000
มันยังไงเดี๋ยวมีแค่ออกด้วยค่ะทุกคนฮัลโหล
อ่ะ มีแค่ออกแหละ13,000
ฮัลโหลฮัลโหล
เขาไม่รู้เราคุยกันเอาเอง
หลับเหรอ คิดว่าเท่าไหร่ มีเหรียญ5เหรียญ10แบงค์20แบงค์100หยอดมาได้1 ปีอ่ะคิดซะว่า1 ปีแต่จริงๆอ่ะหยอดมาประมาณ2 ปีแล้วแต่ว่าจริงๆจังๆหยอดจริงๆจังเลยอ่ะปีหนึ่ง
เอาเต็มกระปุกเนี้ยเท่าไหร่
เนี่ยกระปุกนี้เลยเท่าไหร่เนี่ยคือหยอดแบงค์เนี่ยยัดไม่เข้าแล้วนะ แต่มีเหรียญด้วยส่วนใหญ่อะ
อันนี้กำลังขิงหรือว่ากำลังอยากจะให้ทายคะ
เท่าไหร่เท่าไหร่ คิดว่าเท่าไหร่ประมาณ
อ่ะแบบว่าสุดๆเลยนะคะ ตีสัก15,000อะ
โอ้
โอ้
เฮ้
ย
ย
ย
ข้างในให้มากสุดจ้า อ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนี่ขอค้อนนะครับ เริ่มเลยเราจะเคาะกันข้างๆใช่ไหม
โอ้ทุบให้แรง
เอาแรงเลยเหรอมันกระจายอะดิ
กลางหัวดิ
อ่ะเห็นไหมนี่บอกให้ข้างใครเอาหัวเลยนะ
โอ้ตัวแตก
โอ้เนี่ย
เอาอีกเอาอีกเอาให้เป๊ะ อีก
โอ้ย ตอกเป็นไข่เลยให้มันละเอียด
เท
ก็
โอ้
เอาไว้ทางนี้ก่อน
เราเกณฑ์คนมาทั้งหมู่บ้านในการนับนะครับ
โอ้ยไม่ถึงหมื่นหรอก
น่าจะไม่ถึง
เอามีแบงค์500มาอยู่นะ มีแบงค์500แอบมีแบงค์500มาอยู่นะไม่ใครหยอดนะ
พี่เองอะ
ใช่เปล่าใช่เปล่า เดี๋ยวเราลองมานับกันดูนะคะว่าเท่าไหร่ stop แล้วก็มานับกัน
ครับ
อันนี้เราก็นับเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราอันเนี้ยไม่ใช่นับคือกองเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามานับกันว่าได้เท่าไหร่ นี่ 1 2 3 4 5 5,500บวกค่ะ 5,500อันนี้ปึกละ 1,000 แล้วก็1 2 3 4 5 6อันนี้ 6,000 อันนี้260 บาท260อันนี้ไว้ก่อน <laughs> นี่ อันนี้ กองละ100อันนี้เหรียญบาทกองละ 20 โอเค1
เหรียญห้ากับเหรียญสิบกองละ 100
2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะนับก่อน 1,000
อืม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2,000
บวก1,000ดิ
อ่ะ 1,000 ค่ะ <laughs> ลืมอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1,000
อืม
แล้วก็บวก100ก่อนเอาแบงค์เหรียญ100 1 2 4 6 8 10เดี๋ยวอันนี้กองละ100เหรอเอ้ยกองละ
สองกองละ20 บาท
20 บาท2 4 6 8 10 100 บวก100ค่ะ2
อืม
4 6 8 10บวก100 2 4 6 8 10อีก100 2 4 6 8 10อีก100ค่ะ แล้วก็อันนี้เศษอันนี้10 20 3 4 50 บาท นี่ มีเหรียญเจอเหรียญอันนี้ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย100 ปีเสด็จประพาสยุโรปประเทศไทยพ.ศ. 2540เหรียญ10 บาทนะคะ ของรัชกาลที่อันนี้น่าจะรัชกาลที่5นะ อ่ะใช่ นี่
เห็นปะ
เห็นไหม
อ่า
เห็นด้านหลัง
นี่นะคะนี่รัชกาลที่5เหรียญพิเศษนะไม่มาแล้วก็อันนี้ไม่ได้นับนะเพราะว่าอันนี้เป็นเหรียญอันนี้ประเทศอะไรเนาะ ฮ่องกงนี่ไงฮ่องกง
ฮ่องกงฟู้ด
ฮ่องกงนะคะอันนี้ไม่ได้นับแล้วก็ ปีเหรียญอันนี้นับได้ประมาณอ่ะเท่าไหร่ ทั้งหมด
Total
ยอดยอด
16,310 บาท คนไทยถูกคือ คนด้านในนะพี่
นี่
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ส้ม
ใกล้
ใกล้
ความใกล้เคียง
เคียง
เคียงค่ะใกล้
หมื่นห้า
15,000
เคียงเพราะเขาไทย 15,000 ยอด2
เออ
ปีแต่เก็บจริงๆจังๆเลยคือ1 ปี
แล้วคาดว่าเงินกองนี้จะเอาไปทำอะไร
จ่ายค่ารถ
อืมพอดีเป๊ะ
เอาไปจ่ายค่ารถแล้วก็เหลือนิดหน่อย
อืม อืม
นะจ๊ะ
แล้วทีมงานนะ
ทีมงานนะคะฟรีค่ะ <laughs> โอเควันนี้ก็แค่นี้นะคะเดี๋ยวถ้ามีอะไรคอนเทนต์อะไรดีๆคิดมาได้ใหม่ๆตอนนี้เพิ่งเริ่มมาทำแล้วนะคะช่วยติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะคะที่ช่องพึ่งหลวงพี่แอลวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย